ไม่ถูกหรอกหมาย
มาดูครึ่งเวลาหลังกันต่อครับครึ่งแรก
แรงหมดเลยเฮีย แรงด้วย เขาลองแล้ว ตัวพร้อมมาตัวเอ้ย
สีแดงนำอยู่สองต่อศูนย์นะครับคู่ชิงชนะเลิศเดอะวูฟยูไนเต็ดครับ
ยิงดีว่ะออก
ไปแล้วครับ
ไอ้กา ไม่ไล่
วันชนะรัตนะ เปิดไปหน้าประตูโอ้โหณัฐพงษ์บุญคงเกี่ยวล็อกลงนิดนึง
โอ้โหแน่นที่หมายยิงแล้ว
แต่งเข้าขวา โยกเข้าขวาอีกทีแถวสองโอ้โห
ไม่ยิง
ข้ามคานครับตรงนี้
ยิงมาได้ล่ะยิงมา นัดมาโน
มงชงมาวันชนะรัตนะ
หา โยก
เอาบอลมายังได้ขยันอยู่ครับวันชนะ
โยกบอลแรงแล้ว ไอ้ยา
วันชนะเติมเร็วออกมาใช่ครับหมายเลขสิบเก้า โอ้โหแต่มาแถวสอง
บอลแม่งเขา
ได้ไหม
ยัดแล้ว
โชคชัยโอ้พานุพงศ์
บอล
พานุพงศ์
ทัดบอล
อ่าฉลาดครับลูกนี้ พานุพงศ์รำไพเราะ โอ้แถวสอง
ไอ้ยา
สมจิตล้มลงไป ผู้สินให้เล่นต่อครับณัฐพงษ์คุณคงคืนหลังมา วันสยาม ให้นักรบรัตนะ สามสิบสี่เปลี่ยนออกไปทางขวาครับ
มันเปลี่ยนด้วยมันเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
สามสิบสี่นี่ ชัดชัยทิพย์เครือครับ
ไม่เอาอ่ะ
ยังได้บอลอยู่ครับ
เห็นไหมเขาแก่มาดีมากเห็นไหมสามเขาแก่มานอกเลย
ของขวา ชัดชัยเปิดมาติดโชคชัยจับบอลแรกยาวไปครับ
เดินเลยบอม ติ๊กทั่ว
พลิกมาได้ไหมตรงนี้ ชัดชัยทิพย์เครือได้ทุ่มครับ สุทธิพงศ์มาให้กับนเรศแต่งโยกเข้าซ้ายยิงด้วยซ้ายติดบล็อกสยามงามสง่าและยี่สิบสี่ออกไปครับ
ซ้าย
นเรศสุขเกษมทุ่มมา เปิดคืนโอ้โหเบิดโชคชัยอยู่แถวสองรออยู่ครับ ไหลมาสุทธิพงศ์การรับประพฤติยิงด้วยซ้ายครับโอ้โห
สวย
ลูกฉลับกองหลังเปลี่ยนออก
วันนี้มันยืนบอลคืน
ด้านหลังไปครับ
ไอ้โดดเลยนะเอาไปคืนแล้วบอลคืนแล้ว เฮ้ยจะคิวเว้ย
แถวสอง อ่า
นางยองเพื่อนได้บอมนางยองบอมนางยองบอมนางยองก่อนนางยองก่อน
เดินเร็วมาทางขวาผู้สินบอก
คิวแล้วเราแย่แล้วเราโหเราไม่ได้ฟิตแล้ว
จังหวะ ยังมีผู้เล่นเจ็บอยู่ครับ นเรศสุขเกษมของปากดงเอฟซี
บอลเร็วบอลเร็ว รีบรอรีบเลยบอมพี่บอมแย่แล้ว เฮ้ย ถึงไล่สุดนะไล่สุดเลยไล่บล็อกเขาขึ้นหลังไล่บล็อกขึ้นหลังเดียว เฮดได้ยิงเลย
เปิดมาลูกนี้ไปได้ไหมณัฐพงษ์คุณคงคืนหลังมา
ขวาแล้ว
ให้กับชัดชัยทิพย์เครือประตูรับไว้ได้ครับตรงนี้
โล เล่นดี
นเรศสุขเกษม นเรศ
แย่แย่แล้ว
มาณัฐพงษ์คุณคงณัฐพงษ์
เป็นโรคไง
ขึ้นหน้าไม่ได้ขึ้นหลังไป วันชนะรัตนะมาให้ณัฐพงษ์คุณคง จ่ายไปตรงนี้โอ้โห รับบอลไว้ได้ครับตรงนี้ เปิดบอลมาทางขวาให้พานุพงษ์รำไพเราะเข้ากลางไปให้โชคชัยบุญทา โชคชัยออกขวามาให้พานุพงษ์รำไพเราะเข้ากลางไป โอ้จ่ายสวยครับตรงนี้ทรงกิจยิงโอ้โหประตูสุดยอดนะครับตรงนี้ยิงสุดเยี่ยมเลยครับ อย่างได้ขึงอยู่ครับปากดงเอฟซีไหลขึ้นหลังมาให้ ผู้ตัดสิน จิรวัฒน์ชมพูศรีปารวิทย์หยุดเกมหยุดเกมนะครับมีผู้เล่น ของทางฝั่งทีมปากดงเอฟซีเจ็บอยู่ครับ ทรงกิจสามัญเขตกร
ดีจริง ดีจริงแก แกดีจริง พอเข้าแม่กระแทกมันอยู่กระแทก
จะมีการเปลี่ยนตัวหรือไม่ เปลี่ยนนเรศสุขเกษมออกเอา ธีรวิทย์ภัควา ลงไปแทนครับ
ไปแดงไปเลย มีคุ้มแล้ว ดี
แล้วก็อีกคนหนึ่งเปลี่ยนทรงกิจที่เจ็บออกมาครับ นาทีวงศรี เอาสุทธิพงษ์ให้โชคชัยข้อขวามาให้พานุพงษ์ลำไพเราะ พานุพงษ์เข้ากลางไปให้โชคชัยบุญทา
เฮ้ยเจาะไม่ได้มึงอย่าลืมนะมียิงไกลอยู่นะ
โชคชัยจ่ายทะลุให้สุทธิพงษ์จับไม่อยู่ครับ
ไม่แย่มันขึ้นแล้ว
แย่งไปได้ไหมตรงนี้
มันไม่แย่แล้วเกียร์ขึ้นแล้ว
นาทีวงศรีเข้าไปพัวพัน พลิกมาได้ไหมสยามงามสง่าไม่ได้ครับ ได้ทุ่มครับทางฝั่ง
เฮ้ยขวามีขวามี
โอเอเอฟ ซี ทุ่มขึ้นหลังมาให้วันชนะรัตนะ วันชนะเปิดมาเข้ากลาง ให้กับชัดชัยทิพย์เครือมาที่ชัดชัย ชัดชัยทิพย์เครือเอา
เจ้ามาก
วันชนะนี่ว่าทางฝั่งนี้ไปที่วันชนะ เอาตรงนี้นาที ธีรพงษ์โชคชัยโชคชัยบุญทา โชคชัยออกขวามาให้กับพนุพงษ์ลำไพเราะ ให้ศิริวิทย์พักวาออกมาทางซ้ายให้พีรพงษ์พันษาพีรพงษ์จ่ายทะลุออกมาให้กับสุทธิพงษ์กันรับประพฤกษ์ จากเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับอดีตกำแพงเพชร เอฟ ซี ครับสุทธิพงษ์หมายเลขสิบสามของปากดง ศิริวิทย์พักวา ศิริวิทย์ ให้กับโชคชัยบุญทาโชคชัยเปิดมา
ยับเอง
ไปวันชนะ สกัดออกมาศิริวิทย์พกบา ประตูมาให้โชคชัยบุญทา โชคชัยบุญทาจ่ายมาจ่ายมาโอ้โหนี้
เฮ้ยลืมมึงลืมอะไรเปล่ายิงไกล
นาทีวงศรี จับไม่อยู่ครับ
มึงเจาะไม่ได้มึงต้องยิงไกล
ครึ่งเวลาหลัง
ยิงนวดไปเรื่อยยิงนวดไปเรื่อยเลย
บอลออกมาให้กับ ชัดชัยทิพย์เครืออ้าวโดน โชคชัยยิงด้วยซ้ายแหมสิทธิพงษ์กันและประพฤกษ์ เกือบไปนะครับ ออกขวามาให้ศิริวิทย์พกบา
อย่าไปหน้าอย่าไปหน้า
แต่นี้ออกมาชัดชัยทิพย์เครือ
ง่ายๆ
ธีรพงษ์พันษาให้โชคชัยบุญทา
มีทางเดียวเพื่อนเจาะไม่ได้ยิงไกลไง
โชคชัยมาโดนต่อไม่ได้ครับเอาอีกแล้ว โอ้ ผู้ตัดสินให้ทั้งฝั่งทีม
เกมมันเจาะไม่ได้เชื่อพี่ลองยิงไกลดูเกมมันเจาะไม่ได้แล้ว
โอเอ เอส ซี ได้ฟรีคิกครับ
แน่นมากเลย
ผู้ตัดสินบอกมีผู้เล่นเจ็บอยู่ครับ
ตะคิวขึ้นเหมือนกันนะ เฮ้ยมันเจาะไม่ได้แล้วอ่ะมันมีทางเดียวยิงไกลเว้ยมึงยิงบอมยิงบอมยิงมั่วไปเรื่อยอ่ะ มึงเชื่อกูดิมันเจาะไม่ได้แล้ว แม่งรับสามหกตัวเลยไอ้เหี้ย โอ้ย
สองศูนย์ครับสีแดงยัง นำอยู่ครับ ผู้ชิงชนะเลิศแชมป์ได้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทรองแชมป์ ได้แปดพันบาทพร้อมถ้วยทั้งสองทีมครับ
ตัวที่เจ็ดไม่ได้ลง อาณาตุลา
การแข่งขันครั้งนี้ก็ดำเนินการจัดการแข่งขันโดยครูเอกกฤษณพงษ์มาน้อยและก็ทีมงานทุกคน เพื่อนๆ ไม่ได้เอ่ยชื่อขออภัยนะครับไม่ได้เขียนชื่อส่งมาให้
เจาะไม่ได้พี่ ต้องยิงไกลอย่างเดียว
พร้อมด้วยผู้สนับสนุนทุกร้านนะครับ ผู้ตัดสินณัฐพลอาจหาร
เข้าอ่ะจะไปเจาะไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนมึงทะลุอ่ะ ไม่ได้มันแล้วมึงยิงไกลออกยิงไกลกลับผู้อื่นไม่ช่วยทุกอย่าง
ให้ ทางฝั่งทีม มีการเปลี่ยนตัวหมายเลขสิบเจ็ดลงไปนะครับ สิบเจ็ด
โดยพอโดยช้ากว่า
สุกิจ อยู่กำ พรชนะ จัดออกไกลไปให้ เริ่มเกมใหม่ครับทั้งฝั่งทีม ปากดง เอฟ ซี เปิดไกลมาพานุพงศ์ไม่ทันแล้วครับเปิดออกไปครับตรงนี้
คู่เลยสิเอาคู่สิเอาคู่สิคู่เลย
วันชนะรัตนะ
บอมขวามีเพื่อนขวามีเพื่อนขวามีเด้อ
ทุ่มไกลมา พีรพงศ์มงชงมาให้สุทธิพงศ์จ่ายเร็วให้โชคชัยเดชมาโอ้โหตรงนี้ถลำไปนิดนึงโดนสกัดออกมาได้ครับ
เยี่ยโดนดีมากเลย
พานุพงศ์รำไพเราะปากดงเอฟซียังได้ทุ่มอยู่ครับ ทุ่มไกลมานาที โดนยกหนีออกมาจ่ายเร็วมา ต่อกลับเร็วทางขวาไป เป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้รวดเร็วมากอีกทีมหนึ่งครับทางฝั่ง โอ เอ เอฟ ซี นำอยู่ครับผู้ชิงชนะเลิศครึ่งเวลาหลัง ผู้ตัดสินณัฐพลอาถานให้ปากดง เล่นลูกนิ่งให้ตรงจุดและพอดีมีผู้เล่นของทางฝั่งปากดงเจ็บอยู่ด้วย คอยติดตามข่าวครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันที่สามถึงวันที่เก้าวันที่ปากดงนะครับ ปากดงครับ ประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าวันที่สามถึงวันที่เก้าฟุตบอลสิบเอ็ดคนนะครับ มีแปดทีม ใครว่างก็แวะไปชมกันเชียร์กันได้ครับ ผู้เล่นของ ปากดง ครึ่งเวลาหลัง เริ่มเกมที่โชคชัยบุญธา ให้นาทีวงศรีคือหลังให้โชคชัยเบิ้ลมา ไปได้ไหมสุทธิพงศ์กระพึกจ่ายมาโอ้โหลูกนี้
ค่อย
ปานุพงศ์ลำเพลเลาะเกี่ยวไม่ติดครับ
พอพอมึงพอประตู มันข้ามมึงแน่เฮ้ยมึงเช็คไลน์ดิ ไม่ได้หรอกยิปเปอร์มึงยืนเส้นมึงก็พอแล้ว ต้องสวนมันข้ามหัวมึงได้ฮะ
โอเอเอฟซีทุ่มมา
ง่ายง่าย
โชคชัยพักไว้ได้ครับ หาบอลหนีออกไปทางกว้างให้สุทธิพงศ์กัลพึก สุทธิพงศ์มาให้โชคชัย ข้อขวามาศิริวิทย์พักควา
ยิง
ศิริวิทย์ต้องยิงไกลติดบล็อก
ต้องยิงอย่างเดียวแล้วไอ้เหี้ยตอบไม่เข้าแล้ว
ชัด ชัยทิพย์เครือครับหมายเลขสามสิบสี่ มงชงไปโชคชัยถึงบอลก่อนครับโชคชัยบุญทาออกไปทางซ้าย ให้สุทธิพงศ์กระพึกเข้ากลางมาให้โชคชัยโชคชัยเคาะขวามา
ไกลยิงไกลยิง
ให้นาทียิงไกลโอ้โหลูกนี้ปัด
เออเห็นไหมล่ะมึงเชื่อกูยัง
โอ้โหยิงเข้ากรอบด้วยครับนาทีวงศรี
น้อยมึงได้ยิง มึงเจาะไปมันก็โดนสกัดเรียบร้อยเลย
เกือบได้ลุ้นเลยครับประตูปัดออกมา
ต้องยิงไกลเลยไอ้เหี้ย จริงพ่อเห็นไหมเจาะไม่เข้ายิงไกลอย่างเดียว
ออกเส้นหลัง
เออเรียบร้อยไอ้เหี้ย
ประตูรับไม่ได้ครับลูกนี้ ชัยรัตน์อินเมฆ ชัยรัตน์ไหลบอลเปิดมา
ไล่เลยมึงไล่เลย
ให้
มึงไล่เลยนั่นแหละ ไล่บอล ถอยไปลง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 ไป ลงไปลงไป
ผู้ตัดสินให้ทั้งฝั่งทีม โอ เอ เอฟ ซี ทุ่มไปข้ามฟาก
ตัวรับ ให้เร็ว เดินให้ง่ายง่ายๆมีเพื่อนเลย
นาทีวงศรี
ทำริมได้
นาทีปอดแหมทะลุไปไม่มีใครครับ จ่ายคืนหลังเนี่ยประตูรับไม่ได้นะครับส่งคืนหลัง
ไป
พลิกมาสวยครับตรงนี้
ตัวมาดีมากเลยเฮียเนี่ย
สิบเจ็ดไปได้ไหมอุกิจอยู่กำ ขวาออกมาทางขวาครับหมายเลขสอง
ห่างเลยแล้วมันห่างกว้าง
อัศวเทพ
กว้าง
บัวพาบัวรพาครับ มาที่อัศวเทพ ให้คืนหลังไป อย่างได้ครองบอลอยู่ครับ ใกล้มาถึง ช่วงท้ายเกมครึ่งหลังแล้วครับ ปากดงเอ็มแหม่ยิงชนเสา โดนมือประตูไหม รางวัลที่หนึ่งหนึ่งหมื่นสามพันบาท
มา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  คือมันพังแล้ว
หมายเลขสอง
กว้างแล้วเฮ้ย
อัศวเทพบัวรพาเอาขวาไป
ทำไม่ไล่เขาก็กว้างเดียวแหละ
วันชนะรัตนวัชนะ จากทางริมเส้นกลับขวา ทันไหมตรงนี้มาติดครับตรงนี้
โอ้
การขวาเกิดขึ้นผู้ตัดสินณัฐพลอาจหารให้ทางฝั่งทีม
โดนเกี้ยวว่า
โอ เอ เอฟ ซี ด้วยฟรีคิก สีแดงครับมาแข่งครั้งแรก ก็เข้าชิงนะครับจากพิษณุโลก มาเล่นฟุตซอลบอล ชิงอ่ะโดนเสียออกมาได้พีรพงษ์พันษาอย่างได้ของบอลอยู่ครับทีม โอ เอ เอฟ ซี มาทางซ้าย ให้วรเทพวรภาครับอัศวเทพ ไปได้ครับลูกนี้
โหบอลดีมากเลยเฮีย
สามสิบสาม
กว้างมันได้เปรียบอะกว้างดิ
ณัฐพลพันศิริ ณัฐพลทันไหม ศิรวิทย์พว่าออกซ้ายไป แต่งเข้าซ้ายโชคชัยยิงโอ้โหลูกนี้เฉียดเสาสองไปโชคชัยบุญทา
เข้าเข้าเข้าแล้วใครขาด เข้าเข้าเยี่ยมมาโชค
อ่าผู้ตัดสิน บอกว่าเข้าทะลุตาข่ายออกไป ตามมาเป็นหนึ่งต่อสองครับ ลูก
เฮ้ยเวลายังมีด้วย
ของโชคชัยบุญทา
เฮ้ยเวลายังมีด้วย มาถ่ายมาถ่ายก่อน เห็นไหมล่ะโชค โชคแม่งเจาะไกลยิงไกลแม่งดิมันไม่เข้าก็ยิงไกลดิวะ ต้องเข้ายิงเรื่อยๆ
ตามอยู่นะครับ
มึงเจาะไม่ได้มึงเจาะเหี้ยอะไรหนามึงก็เหนื่อยเปล่า
ตีตื้นมาเป็นหนึ่งต่อสอง อ่าผู้ตัดสินก็
ไม่ซิโก้นะภูมิ
ไปเย็บตาข่ายมัดตาข่ายครับ
ผมไม่สนใจผมนะภูมิคนเดียวไม่เกี่ยวซิโก้
จิรวัฒน์ชมพูศรี อย่าลืมนะครับติดตามข่าว
หาแม่งเจาะเข้ายิงไกล
การจัดการแข่งขันในครั้งต่อไป
เห็นไหมล่ะ ออกตรงกลางไม่ได้ออกข้างฟุตบอลมันมีแค่นี้เองนะครับพี่เดี๋ยวเราอย่าอย่าคุยกันคุยกันเหี้ยคุยกัน
ไปได้ไหมลูกนี้ เปลี่ยนมาทางซ้ายครับ ยังได้บอลอยู่ครับ
เยี่ยมมากไอ้ยา
ไปได้ไหม สาม มีการฟาวล์อีก ไม่ได้เปรียบผู้ตัดสินย้อนมาให้
ไอ้สัตว์กันแล้ว
วันชนะรัตนะ โอ้ผู้เล่นระดับไทยลีกมาเยือนสนามแห่งนี้ กัปตันทีมอาร์มี่ยูไนเต็ด ช่วงปิดฤดูกาลครับ วันชนะลองยิงไกลครับประตูปัดซ้ำอีกทีไม่ได้ครับโดนเคลียร์ออกมาแถวสองรออยู่ครับยิงซ้ำ ไม่ได้โอ้โห สองสามจังหวะ เปิดโตกลับมา ยิงข้ามคานครับลูกนี้หมายเลขยี่สิบ
เว้ย
พันลบ ศรีสาพันธ์ครับ
ไอ้ยาชีวิตมันแล้วเว้ย
เอาแล้วครับตรงนี้สนุก ผู้ชิงชนะเลิศลุ้นกันระทึกเลยครับ ปากดงเอฟซีครับเต็ง
ยาวเลยยาวเลยยาวหน้าเลยข้างหน้าดีกว่า ข้างหน้าดีกว่า อ้าว อะไรเนี่ยเหี้ยเวลามันเดินให้ตัดหน่วย
ผู้รักษาประตูเปิดใจมา นาทีวงศรีขึ้นถึงไหม
หายสองหาย
โดนเคลียร์ออกมาถึงมือผู้รักษาประตู
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย มึงไม่มีเวลาต่อแล้ว
ให้นาทีวงศรีครับ นาทีวงศรี เปิดมาตรงนี้ ลองยิงไกลบ้างโอ้โหตรงนี้
พี่ เฮ้ย
โอ้โหสุทธิพงษ์กันละพึกเกือบทำได้ครับ เกมบีบหัวใจกองเชียร์ของทั้งสองฝ่ายนะครับตอนนี้
เฮ้ยจับตัวเลยแมนตัวเลยแมนเลยแมนเลยแมนช่วยกูแมนกูแมนแมน คู่เลยคู่เลย
เปิดไปครับตรงนี้
โอ้
ครับแล้วผู้ตัดสินณัฐพลอาจหารปาลวิทย์หมดเวลาการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศ ฟุตบอลเดอะวูฟยูไนเต็ดครับครั้งที่หนึ่ง
มันมันมัน
สนามไทยทอยจังหวัดกำแพงเพชรผลปรากฏว่า ทีมจากพิษณุโลกครับเสื้อสีแดง โอ เอ เอฟ ซี ก็เอาชนะทีมปากดง เอฟ ซี ไปอย่าง ฉิวเฉียดสูสีสุดคลาสสิกสุดมันไปสองประตูต่อหนึ่งครับได้แชมป์ของ
ก็
ถ้วย ครั้งที่หนึ่งไปครับเดี๋ยวสักครู่จะมีการมอบรางวัลให้นะครับ
ขอแจ้งทั้งสองทีมอยู่ที่กลางสนามกันนะครับ ขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองทีมหน่อยครับ ทั้งสองทีมอยู่กลางสนามกันนะครับ
มาครั้งแรกก็ได้ถ้วยเลยครับ โอ เอ เอฟ ซี ต่อไปจะเป็นการมอบรางวัลนะครับ คุณปรีชา เสพนารถครับ เป็นน้าชายของเจ้าของสนามแห่งนี้ด้วยครับคุณปรีชา โอ้โหเล่นกันได้อย่างสุดยอดทั้งสองทีมนะครับ เป็นคู่ชิงที่เหมาะสมมากๆของรายการในวันนี้ แล้วต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกร้านค้าด้วยนะครับที่ประชาสัมพันธ์มาทั้งวัน ทีมที่แพ้ไม่ได้หมายความว่าจะเล่นไม่ดีนะครับโอ้โหเล่นได้สุดยอด ทีมชนะก็เล่นได้สุดมัน คนดูก็ไม่เคยถอยนะครับสนาม ไทยทอยแห่งนี้สนาม The Wolf United ร้านค้าส่งที่วิสัยทัศน์กว้างไกลเป็นอย่างยิ่งนะครับ จะมีการมอบถ้วยรางวัล โดยคุณปรีชาเสพพนารอด เสพนารถนะครับ เป็นน้า ของทาง ทีม ของเจ้าของสนามไทยทอยด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมรองชนะเลิศด้วยครับ
ปากดง เอฟ ซี ครับ
แต่เกมนี้ไม่รู้เกมนี้น่าจะ
ได้เงินไปเงินรางวัลไปกินหมูกระทะกัน แปดพัน บาทนะครับ สนามแห่งนี้ใครจะมาเช่าชั่วโมงเล่นก็ได้ หรือใครจะมาเช่าจัดฟุตบอลลีกก็ได้หรือหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจะมาเช่าจัดทัวร์นาเมนต์ กิจกรรมกีฬาต่างๆก็ได้ ได้เลยครับสนามไทยทอยยินดีต้อนรับ The Wolf United สนามแห่งใหม่ถอดด้ามของจังหวัดกำแพงเพชร เปิด สร้างสนามโดยร้านไทยทอยค้าส่งนะครับ ต่อไปจะมีการมอบถ้วยรางวัลให้กับทีม
ขอเสียงปรบมือตำแหน่งแชมป์เราหน่อยครับทีมสปีดหรือโอเอนะครับที่มาจากพิษณุโลก
แล้วก็ แฟนฟุตบอลหรือว่านักฟุตบอลทุกทีมก็อย่าลืมนะครับเข้า YouTube หรือ Google ก็ได้ พิมพ์คำว่า The Wolf ยู ที ดี เว้นวรรคครับ เว้นวรรคตามป้ายนั่นเลยครับตามรายการนั่นเลย พิมพ์คำว่า The Wolf ยู ที ดี ครับ ตอนนี้ก็ลงไปแล้วหลายคู่เลยครับ พิมพ์ตอนนี้ก็ได้นะใครที่เข้าอินเทอร์เน็ตได้ ตอนนี้กำลังถ่ายรูปเป็นที่ระลึกสำหรับทีม โอ เอ เอฟ ซี หรือว่าสปีดทีมเดินสายอันดับหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลก มีตัวกีฬาแห่งชาติของพิษณุโลกด้วยครับเนี่ย เพิ่งเล่นที่สุโขทัยมา ลาฟุตซอล ที่สุโขทัยฮะ หรือว่าในนามทีมสปีด แล้วก็ เพื่อนๆทีมสปีดก็อย่าลืมนะเข้า YouTube ดูได้เลยในวันพรุ่งนี้ คืนนี้ก็อาจจะดึกหน่อยก็ต้องแปลงไฟล์อะไรอีกหลายคู่เลยครับ การแข่งขันครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะครับ ร้านมิตรไทย ออโต้คาร์และยางยนต์สจกมลสิมเมือง ร้านอาหารมื้อกลางวันบจก ดลวีจำกัด แล้วก็ ร้าน พิเชษการช่าง นครเกษตรร้านกอบกิจหม้อน้ำอู่อรพินเซอร์วิสโรงสีแซม สาม พี กรุงไทยเอ็กซ่า เค พี เอส บ้าน แล้วก็ร้านน้ำแข็งอยู่เหลียงแล้วก็ โอ พันเดโดสอะไรแคนดิโดสอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ พี พี แม็กยนต์และ เอส ซี จี อะไหล่ยนต์ นี่คือ ผู้ให้การสนับสนุนการจัดการแข่งขันครั้งนี้ได้เกิดขึ้นมาขอบคุณแฟนกีฬาทุกคน ทุกทีมคนดูทุกท่าน ตอนนี้ก็ขอให้ทุกทีมเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ทุกทีมที่มาร่วมทำการแข่งขัน ไอ้สุพเนตรศรีกล่อมอยู่ไหนอ่ะ power bank ของท่านอยู่ที่นี่สุพเนตรศรีกล่อม
ครับขอเสียงปรบมือให้สปีดคลับจากพิษณุโลกหน่อยนะครับ ต่อไปจะเป็นการยิงจุดโทษนะครับระหว่างสปีดคลับกับทีมบ่อสามแสน
บ่อสามแสนยังไม่หายมันนะฮะ
เอาละครับ ทีมแชมป์กับทีมตกรอบมาเจอกันแล้วครับตอนนี้ครับให้มารู้นะครับจุดโทษ
ขอบคุณครับ